ต่อไปตัวอย่างที่แปดนะผมจะทำการอินทิเกรต sec ยกกำลังเลขคี่อันนี้ไม่ได้ง่ายนะต้องบายพาสความเป็นจริงแล้วการอินทิเกรตพวกตรีโกณต่างๆอ่ะจะมีรูปแบบเฉพาะของมันอันนั้นเดี๋ยวค่อยกล่าวถึงในคราวต่อไป เอาดูแค่ sec กำลังสามก่อนเอาง่ายๆเหมือนจะง่ายดูก่อน อินทิเกรต sec กำลังสาม x dx เนี่ยเหมือนจะง่าย อันนี้คุณต้องกำหนด u ให้เป็นนะไอตัว u อ่ะคุณต้องเป็น sec ตัวเดียว sec กำลังตัวเดียวนั่นแหละตัวที่เหลือจะเป็น sec กำลังเลขคู่ว่าไป ให้ u เท่ากับ sec x dv เท่ากับ sec กำลังสอง x dx u แน่นอนผมต้องเอามา diff du diff sec ได้ sec tan sec x tan x dx v อินทิเกรต sec กำลังสองอันนี้คุณต้องแม่นพอสมควรนะมันได้ tan x โอเค รอบแรกเลยอันนี้บายพาสสองรอบ คุณดูจากผมอ้างแล้ว u dv เท่ากับ u คูณ v ลบ อินทิกรัล v du หลักการไอ้ตัวนี้คือ sec กำลังสามมาแหละแต่มันมีซ้อนกันอยู่สังเกตว่าคุณลองเอา u กับ dv คูณกันดิมันจะเป็น sec กำลังสาม dx เลยเนี่ย sec กำลังสาม x dx เหมือนกันเดีย ใส่เข้าไป uv นี่ใส่ u คูณ v sec x tan x ลบ อินทิกรัล v du สังเกตคุณจะเห็นว่าเป็น tan กำลังสองอันนี้ผมรวบไปเลยนะ v คูณกับ du tan มีสองตัวจะเป็นไร sec x tan กำลังสอง x dx ประเด็นอ้าวแล้วจะแยกต่อยังไงเนี่ย สังเกตว่า tan กำลังสองตัวเนี้ยมันจะมีเอกลักษณ์อยู่ มันจะมีเอกลักษณ์อยู่อ่ะผมโน้ตตรงนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวโน้ตมานี่ tan กำลังสองเซตา บวกหนึ่งเท่ากับ sec กำลังสองเซตาอันนี้เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณนะ เพราะฉะนั้น tan กำลังสองคืออะไร sec กำลังสองลบหนึ่งโอเคกลับมา อันนี้คือ sec กำลังสอง x ลบหนึ่ง dx อย่าไปงงนะเมื่อกี้ผมบอกว่า tan กำลังสอง x บวกหนึ่งเท่ากับ sec กำลังสองเพราะฉะนั้น tan กำลังสอง x เฉยๆคืออะไรเท่ากับ sec กำลังสอง x ย้ายหนึ่งไปลบนี่ผมแค่แทนมาเนี่ยเป็นตัวแทน และก็คูณ sec เข้าไป sec x tan x ลบอินทิเกรตนี่เป็นอะไร sec กำลังสาม x ลบ sec x dx อ่ะทีนี้ทำไงดี คุณก็แค่แจกเข้าไป Sec x tan x ลบอินทิเกรต sec กำลัง สาม x dx บวกอินทิเกรต sec x dx ซึ่งตัวนี้จะมีสูตรของมันอยู่แล้ว เดี๋ยวคุณจะเห็นนะข้อนี้ไม่ต้องสองรอบเว้ย อ่ะ อันเนี้ยจะเหมือนโจทย์แล้วเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นอินทิเกรต sec กำลัง สาม x dx นี่ผมมาบวก เป็นเท่าไหร่ จากตัวนี้นะ กับตัวนี้นะ นี่ลบนะ เหมือน a กับลบ a ผมย้ายมาบวกฝั่งนี้เป็นสองอินทิเกรต sec กำลัง สาม x dx เท่ากับ sec x tan x บวก log absolute sec x บวก tan x อันนี้สูตรนะ โอเค อย่าเพิ่งบวก c เพราะยังติดเลขสองอยู่นี่ ผมจะเอาลงไปหารก่อน เพราะฉะนั้นอินทิเกรต sec กำลัง สาม x dx เนี่ย เท่ากับผมมาหนึ่งส่วนสองคูณเข้าไปเลยเด็อันนี้มันเป็นสองคูณอยู่หนึ่งส่วนสองคูณตลอด เดี๋ยวไม่ชัดอีกแล้วบนอีกหนึ่งส่วนสอง sec x tan x บวกหนึ่งส่วนสอง log absolute sec x บวก tan x บวก c อ่ะดูโจทย์เต็มๆอันนี้ สมบูรณ์เสร็จแล้วยาวเหลือเกิน นี่แค่ sec กำลังสามนะ ถ้าเป็น sec กำลังห้าเนี่ยมหาศาล ไปนั่งคิดดูเอา ต่อไปตัวอย่างที่เก้านะ ตัวอย่างที่เก้าตัวนี้จะเป็นการกำหนด u ซึ่งมันจะผิดแปดซึ่งไม่อยู่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกแล้ว การกำหนด u ต้องดูดีๆ ไม่งั้นจะมั่วผิดแหลกลาน ลองดูตัวข้อนี้ สังเกตข้อนี้ x e กำลัง x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสอง ตามปกติแล้วเราจะกำหนดอะไรพหุนามเห็นไหมเนี่ย ไอตัวเนี้ยเป็น u และค่อย e กำลัง x ตัวเนี้ยเป็น dv แต่ข้อนี้ไม่ใช่ ถ้าคุณไปลองทำโอ้โหมันจะติดตะลุงตุงนางเลย คุณต้องมองดูดีๆ แล้วมีประสบการณ์ทำโจทย์เยอะพอสมควร อ่ะ ผมกำหนดเลยให้ u ของผมเนี่ยคือตัวนี้ x e กำลัง x นี่เห็นไหมกำหนดคนละแบบปะเนี่ย dv ของผมคือหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสอง dx du อันนี้ต้องดิฟผลคูณ หน้าดิฟหลังดิฟ e กำลัง x ได้ละได้ e กำลัง x บวกหลัง e กำลัง x ดิฟหน้าได้ dx นี่ผมเสร็จอย่างนี้นะ เสร็จแล้วผมก็ดึง e กำลัง x ออกมาดิ จะเหลือ x บวกหนึ่ง dx อันนี้เคลียร์นะ หน้าดิฟหลังดิฟ e กำลัง x โอเค บวกหลังดิฟหน้าได้หนึ่ง แล้วผมต้องใส่ dx ติดไว้ด้วย ส่วน integrate v อันนี้มองเป็นกำลังลบสองอะแหละ มองเป็น u อะเป็นหนึ่งบวก x ตรงเนี้ย อันนี้ใครไม่รู้ไม่คล่องไปทำนอกรอบเอา ผลปรากฏมันจะเป็นอย่างนี้เลย ลองไปดิฟเอาก็ได้ มันจะได้ตัวนี้ สังเกตมองเป็น u กำลังลบสองพอบวกหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งกันนี่ไงลบหนึ่งส่วนด้วยข้างล่างกำลังลบหนึ่งก็เป็นเศษส่วนลงมา อ่ะ เพราะฉะนั้น อินทิเกรตเลยจาก u dv เท่ากับ u คูณ v ลบอินทิเกร v du ได้อะไรอ่ะได้อะไรนี่ลากโจทย์มา x e กำลัง x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x กำลังสอง dx เท่ากับ uv คูณเข้าไปดิ ลบ x ส่วนหนึ่งบวก x e กำลัง x ลบอินทิเกร v du v นี่ผมใส่เลยนะ du ลากเข้าไปเลย e กำลัง x อะไร อ่ะขอโทษ e กำลัง x คูณด้วยหนึ่งบวก x dx เกิดอะไรขึ้นนี่คุณเห็นก็รู้แล้วเนี่ยหนึ่งบวก x x บวกหนึ่งเหมือนกันนะใครสลับไม่ได้นี่โอ้โหบรมแล้วเนี่ยผมตัดปักปักแล้วลบตัวเนี้ยผมดึงมาเป็นบวก ลบ x e กำลัง x ส่วนด้วยหนึ่งบวก x อันนี้ก็เป็นบวกอินทิเกรต e กำลัง x dx ง่ายแล้วดูดิอินทิเกรตตัวนี้หลุดแล้วเนี่ยเนี่ยมันตัดหมดแหลกลานแล้ว ลบ x e กำลัง x ส่วนหนึ่งบวก x บวกด้วย e กำลัง x บวก c จบ ถ้าคุณกำหนดผิดตั้งถ้าคุณกำหนดผิดตั้งแต่แรก จบแล้วไม่ต้องคิดต่อแล้วยาวมหาศาลโอเคหมด